แกะดิ
หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับแกะมามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับโอ้ยมันกระดอนเลยครับแกะมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันเป็นอย่างนี้เลย
มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรครับ
มันคือของเล่นมันก็ยืดได้ครับ
อ๋อโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
นี่ ถ้ามันยืดได้มันก็บีบได้ครับ
อืม
ขาออก
ภาษาอังกฤษว่าไงนะที่ซับถืออะ
มังคี
มังคีพี่สินล่ะ
เฮ้ยคือเธอ
น่าจะเป็นซอมบี้นะ
น่าไม่ใช่วะ
อ้าวเหรอ
ไหนหน้าตาเป็นยังไงหุ่นยนต์
อ้าวโหไม่ อ๋อน่ารักจังเลย
หน้าตา
ยืดดิยืดดิแหละ
ดูนี่ไปนะครับ
อันนี้ ถูกใจนี่เต็ม10ให้กี่คะแนนเนี่ย
10 คะแนนเลย1,000 คะแนน
โอ้โหทำไมมันได้เยอะจัง
100 คะแนนเลย
100คะแนนเลยสุดยอดเลยอ่ะ
แบบบีบีบี
บีบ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 โอ้ ข้างในมันเป็นยังไง ข้างในมันเป็นยังไง
ข้างในมันก็จะมีแบบนี้เลยมันถ้าเขาแถมมาหัวมันยืดอย่างนี้ครับ
ยืดได้ขายืดได้ไหมอะ
ก็ได้
โอ้โห ว่าขาก็ยืดได้เหรอ นุ่มนิ่มมือเหรอ
นี่เลย
จะเอาไปโรงเรียนไหมเนี่ย
จ้า
เอาไปเหรอ ไม่กลัวเพื่อนแย่งเหรอ
ไม่กลัวกลัว
เอาไว้ที่บ้านดีกว่าเนาะ กลับมาเราค่อยเล่นที่บ้านเข้าใจไหมเออ เดี๋ยวเพื่อนแย่งของเราโอ้
แม่คะอันนี้
เอ๊ะน่าจะตั้งชื่อว่ายังไงดีเนี่ย
กินครับ
เอาเรามีชื่อให้น้องไหมอะ
ผัด
ชื่ออะไรนะ
พัน
ชื่อพัน ชื่อน้องพัน
ใช่
อ่ะเราสอบ
มันคือพี่ซุปเปอร์ตั้งชื่อซุปเปอร์แมนก็ได้
หนูตั้งชื่อซูเปอร์แมน แล้วน้องซับตั้งชื่อว่าอะไร
ซอมบี้
ซอมบี้ ซอมบี้กับซูเปอร์แมนเหรอ อือหือ
แม่หน้าตา
เยี่ยมเลย แม่ขอที่กล่องหน่อยได้ไหมคะ
มีอะไรให้ด้วยลูก เฮ้ยเฮ้ยบอดี้เมื่อกี้คุณยิ้มบอดี้
แต่ละอย่างก็จะมีเป็นคอลเลกชันนะคะ
แม่คะ แม่คะ ขอปากกาหน่อย
เอาไปทำไมคะ
เอามาเค้กไง
ต้องเช็คเหรอว่าหนูได้ไหนแล้วเหรอ
เฮ้ยมันหมุนได้ด้วย
น่ารักนะคะ สำหรับเด็กที่ต้องการ ฝึกกล้ามเนื้อมือก็น่ารักดี เขาก็จะมีคอลเลกชันนะ หลายคอลเลกชัน
แล้วช่าง
แล้วแต่หนูเลือก
มันจะยื่นได้ แม่คะ
ค่ะ
ดูนี่
ว้าว
แม่ตัวนี้สิแม่ตัวนี้
ไหน ว้าว โอเค
เอาต่อ
อ่ะ ไปฝากกดติดตามน้องแฝดนะคะ ซับ ฝากกดติดตามด้วยสิคะ
ฝากกดติดตามช่องของสินด้วย
ของศิลป์ด้วยนะ ของน้องแฝดนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยครับ